mg zs เตรียมบันเทิง เมื่อมีผู้อยากสยบแล้ว ช่วงนี้ถ้าใครเบื่อข่าวรถ SUV แอดมินต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าบริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่ เริ่มวางแผนงานการพัฒนาและการผลิตรถ SUV แทบจะทั้งนั้น ส่วนสาเหตุก็เพราะว่า SUV เป็นรถที่ขายได้ง่ายกว่าแบบอื่นเยอะ และสามารถทำผลกำไรได้ดีกว่าด้วย และข่าวล่าสุดก็น่าจะสร้างความตื่นเต้นให้แก่ผู้บริโภคในไทยก็คือ เกีย ไทยแลนด์ เริ่มกล้าบุกเกมรุกกับรถยนต์รุ่นใหม่แล้ว ซึ่งจะบอกไว้เลยว่าทุกคนเห็นแล้วจะต้องร้องซีซาร์กับงานดีไซน์ของเกียในยุคหลัง เพราะมันสวยแปลกตาเอามากๆ เพียงแต่ต้องทำใจไว้ว่ารถทุกรุ่นของเกียคงไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายตลาดเมืองไทยทุกรุ่นแน่นอน แผนการเบื้องต้นแน่นอนว่าเกียจะต้องนำเข้า All New Kia Grand Carnival มาจำหน่ายในตลาดเมืองไทยแน่นอนปลายปีนี้ และคันต่อมาก็คือ Kia Seltos ที่มีแผนการผลิตจากเวียดนาม และมีอีกคันหนึ่งที่อยู่ในแผนการก็คือ Kia Sonet รถยนต์ Entry Level บี เอส ยู วี ในความรู้สึกคือ All New Kia Grand Carnival ถือเป็นของเด็ดที่อยู่ในแผน และที่น่าสนใจเอามามากเลยก็คือ Kia Sonet ผู้ซึ่งสามารถไฟราคาสู้กับ เอ็ม จี แซด เอส ได้ในอนาคต Kia Sonet คืออะไร มันคือ SUV ขนาดเล็กที่มีความยาวตัวถัง สี่ เมตร ชวนให้นึกถึง Toyota Raize ที่ขายดีมากๆในญี่ปุ่น และเชื่อว่า SUV ขนาดความยาวประมาณนี้ จะเป็นอะไรที่ฮิตในประเทศที่ชอบรถขนาดเล็ก อย่างเช่นญี่ปุ่นหรืออินเดียอย่างแน่นอน แต่เราไม่ชัวร์ว่ารถคันนี้ที่มีความยาวเท่านี้ คนไทยส่วนใหญ่จะชื่นชอบกันไหม เพราะกลัวบางคนมองว่าถ้าสั้น สี่ เมตร แล้วจะวิ่งต่างจังหวัดไม่ไหว ซึ่งขนาดตัวถังชวนให้นึกถึง Toyota Yaris Hatchback นี่แหละ แผนการของ Kia Sonet ในไทยก็คือ มันจะมีสิทธิ์เตรียมขึ้นสายการผลิตในเวียดนาม อันเป็นฐานการผลิตของ Kia Grand Carnival แอล เอ็กซ์ ราคาประหยัดนั่นเอง โดยแผนการคร่าวๆคือ มีสิทธิ์ที่จะนำชิ้นส่วนของตัวรถในรูปแบบ เอส เค ดี หรือ ซี เค ดี มาประกอบในเวียดนาม และนำเข้าไทยผ่านภาษี อัฟตา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าแผนดังกล่าวไม่ถูกสะดุดกลางคัน คนไทยน่าจะมีสิทธิ์ได้ใช้ Kia Sonet ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป เพราะโรงงานเวียดนามจะต้องประกอบ Seltos และ Grand Carnival โฉมใหม่ก่อน สำหรับการวาง Positioning และราคาจำหน่ายของ Kia Sonet ก็คือจะวางคล้ายๆกับ เอ็ม จี แซด เอส คือเป็น บี เอส ยู วี ที่อยู่ในระดับราคา Entry Level เจ็ดถึงแปด แสนบาท ซึ่งจัดว่าเป็น range ราคาที่น่าคบหาสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถ SUV สักคันในบ้าน แต่ข้อเสียที่เห็นชัดๆเลยก็คือ Kia Sonet มันมีความยาวตัวถังที่สั้นกว่า เอ็ม จี แซด เอส ราว สองร้อย กว่ามิลลิเมตร คือความยาวตัวรถที่สั้นกว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่ด้วยความที่มันเป็นรถขนาดกระทัดรัดทั้งคู่ พอความยาวมันหายไปปุ๊บ ก็ยิ่งทำให้เห็นความต่างอย่างชัดเจน ตรงนี้ต้องวัดใจซึ่งกันและกันพอสมควร Kia Sonet จะเตรียมเปิดตัวเวอร์ชั่นขึ้นสายการผลิตในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ที่ประเทศอินเดีย ดังนั้นเราจึงเอาภาพ spy shot ของรถคันจริงมาให้ดูกันก่อนครับ ส่วนภาพ Kia Sonet คันสีทองทองนั้น ก็คือ Kia Sonet Concept รถต้นแบบที่เผยโฉมในอินเดียเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ รายละเอียดทางเทคนิคลึกๆ อาจจะยังมีไม่มากพอ แต่ทั้งนี้เกียยืนยันแล้วว่าดีไซน์ตัวรถของ Sonet Concept นั้น จะมีความใกล้เคียงกับรถผลิตจริงมากที่สุดแล้วนั่นเอง Kia Sonet ใช้พื้นฐานร่วมกันกับ Hyundai Venue ขนาดตัวรถก็จะดูกระทัดรัด แม้ว่าตัวรถใช้แพลตฟอร์มร่วมกัน แต่ดีไซน์ตัวรถไม่มีความเหมือนกันเลยครับ เจ้า Sonet เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก Hyundai Venue ตรงที่ Sonet มีความกล้าวแกร่งในการออกแบบมากกว่า มีความประณีตในการออกแบบมากกว่าเช่นกัน โดยเฉพาะเส้นสายของฝากระโปรงหน้าที่มีการปั้นขึ้นรูป ตัดกับขอบของแก้มด้านข้างที่เป็นเหลี่ยมสัน ด้านหน้าอาจจะดูไม่ได้ล้ำสมัยมากนักเหมือนกับรถเกียร์ปัจจุบัน แต่ก็มาเรียบๆด้วยกระจังหน้าแบบ Tiger Nose พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light การออกแบบที่โดดเด่นของ Kia Sonet อีกจุดก็คือ การออกแบบเสาสี่แบบ J-Line Floating Roof ที่มองเผินๆ จะคล้ายกับตะกร้าผลไม้ เทคนิคการออกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะ Kia Stonic ก็เคยทำออกมานี้ในลักษณะนี้มาแล้วนั่นเองครับ และแน่นอนว่าในเวอร์ชั่นขึ้นสายการผลิตจริงนั้น จะต้องมีไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ ติดตั้งมาให้ด้วย เพราะเอกลักษณ์ของรถเกียร์ก็คือการดีไซน์ไฟท้ายสวยๆ มาให้หลายรุ่นมากๆ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานของ Kia Sonet นั้น บางสื่อบอกใบ้มาว่าจะมีการติดตั้งชุดหน้าจอสัมผัสขนาด แปดจุดศูนย์ นิ้ว หน้าจอมาตรวัดข้อมูลการขับขี่กึ่งดิจิตอล มีระบบการเชื่อมต่อภายในรถที่เรียกว่า ยู วี โอ รองรับการออกคำสั่งด้วยเสียงด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ แต่ขณะเดียวกันสื่ออินเดียบางกลุ่มก็ยังคาดเดาอยู่ว่า Kia Sonet น่าจะอัดออปชั่นหรูๆมาให้ติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับคนมีตังค์นะครับ ก็ได้แก่ Air Auto มีช่องแอร์ด้านหลัง มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า มีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายเป็นต้น ส่วนด้านขุมพลังนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะนำระบบส่งกำลังมาจาก Hyundai Venue จากอินเดียลงเอาดื้อๆ เพราะมันเป็นฝาแฝดของแพลตฟอร์มเดียวกันนั่นเองครับ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร แคปป้า วาล์วแปรผัน วี ที วี ที ให้กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดหก กรัมกิโลเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ เชื่อว่าเครื่องตัวนี้คงไม่ได้นำเข้ามาผลิตในเวียดนามแน่ๆแล้วครับ แต่เครื่องตัวที่น่าสนใจเอามากๆก็คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ Dual วี ที วี ที ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ และเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร ซี อาร์ ดี ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หากใครอยากได้เกียโซเน็ตอาจจะต้องภาวนาให้เกียร์เวียดนามสามารถขึ้นสายการผลิตได้ด้วยเถอะ เพราะตัวรถถือว่าน่าสนใจในการขายและน่าซื้อเอามากๆ แต่ก่อนที่เกียโซเน็ตจะมานั้น เราต้องเจอกันกับเกียเซลโทส รถขนาด Compact Crossover เอส ยู วี กันก่อนนะครับ ตัวนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะผลิตในเวียดนามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามแผนงาน โดยการนำชุดชิ้นส่วนของรถคันสำเร็จที่เรียกว่า เอส เค ดี จากอินเดียมาประกอบเข้าเป็นคันในโรงงานเวียดนาม และเตรียมส่งจำหน่ายในไทย น่าจะเห็นกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรืออย่างช้าน่าจะเห็นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ไฮไลท์ของเกียเซลโทสก็คือ ทีมงานจะพยายามนำขุมพลังที่น่าสนใจมาติดตั้ง และมีออปชั่นมาตรฐานที่ไม่น้อยหน้าใครมาติดตั้งไว้ และแว่วๆว่าอาจจะตั้งราคาจำหน่ายไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ถ้าเกินกว่านั้นมีแนวโน้มว่าจะขายยากมากเหมือนกัน แอดมินคาดว่าเครื่องดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องที่น่าสนใจมากๆ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที หรือรุ่นท็อปๆ ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตร เทอร์โบ สมาร์ทสตรีม หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาที สำหรับออปชั่นเด่นรุ่นท็อปสุดของ Kia Seltos นั้น ก็พอลุ้นว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลจากอินเดียแล้วมาประกอบในเวียดนามจะได้ตามนี้นะครับ คือเบาะนั่งปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง มี Auto Cruise Control ลำโพงพรีเมียม Bose แปดตำแหน่ง มี Head Up Display แปด นิ้ว พร้อมกันนี้เกียยังชูจุดเด่นด้านคุณภาพของภายในห้องโดยสาร ด้วยการอัดวัสดุบุนุ่มเข้าไปแทบทุกจุด มีแท่นชาร์จไร้สาย มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ